สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตึก 11 ซึ่งเป็นตึกที่เราจะใช้เรียนกันนะครับ ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งชั้นที่เราจะใช้เรียนกันนะครับ ก็จะมีชั้น 10 ซึ่งเป็นกองอำนวยการ ชั้น 9 จะเป็น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ชั้น 7 จะเป็นห้องเลคเชอร์นะครับ ส่วนชั้น 5 ก็จะเป็นห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์อีกชั้นหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำคณะ ITE หรือคณะเทคโนโลยีสารสนเทศกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนชั้น 10 ครับ เป็นที่ อำนวยการ กองอำนวยการของคณะ เทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งบนชั้นนี้ก็จะมีเป็นที่ของอาจารย์แต่ละท่านนะครับ ที่ไว้เวลาเช็คงานหรือเวลามีธุระอะไรก็จะมาอยู่ที่นี่หรือว่าใครมีธุระอะไรก็สามารถมาติดต่อได้ที่กองอำนวยการที่นี่นะครับ ต่อไปตามผมมาที่ชั้นต่อไปครับจะเป็นห้องเรียนของเรา ในภาควิชาโปรแกรมมิ่งนะครับที่อยู่ที่ชั้น 9ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 9 นะครับ เป็น ในภาคของ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ในส่วนนี้จะเป็นพูดถึงรายละเอียดของคณะ IT นะครับ ซึ่งคณะ IT จะแบ่งเป็น 5 สาขาย่อย สาขาแรกได้แก่ CSC นะครับ หรือ สาขาวิชาการคอมพิวเตอร์ ทั่วไปนะครับ สาขาที่ 2 ก็คือ ITE หรือคณะที่เราเรียนกันอยู่ก็คือ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาที่ 3 ก็คือ CGM นะครับ จะเป็นสาขาคอมพิวเตอร์เกมมัลติมีเดีย สาขาที่ 4 เป็น ITS สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศวิทยาการบริการนะครับ และสาขาสุดท้ายก็คือ IMA เป็นภาคของสาขาวิชาการจัดการสารสนเทศครับต่อมาเรามาดูใน ห้องเรียนนะครับ ในภาคส่วนของห้องเรียน วิชานี้เราจะเรียนใน ส่วนของโปรแกรม Visual Studio เป็นเกี่ยวกับภาษา C นะครับ ภาษา C Sharp ใช้ความเข้าใจในการทำงานอย่างมาก นี่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ในการเรียนกัน ส่วนนี้จะเป็นโปรแกรมที่เราใช้ในการเรียนกันนะครับ เป็น Visual Studio 2010รอสักครู่ครับ โปรแกรมอาจจะมีการช้าบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง ก็อย่าว่ากัน ตอนนี้โปรแกรมยังไม่มานะครับ รอโหลดสักครู่ ใช้เวลากันหน่อยนะครับ ในส่วนนี้วิชานี้เราจะเรียนกันตอน 8 โมงเช้าถึงตอนเที่ยงนะครับ เรียนกันเบาๆ 4 ชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้โปรแกรมก็ยังไม่มานะ โปรแกรมก็ยังไม่มา ก็ยังช้าเหมือนเดิม นี่เดี๋ยวรอโอเคมาแล้ว นี่คือส่วนของโปรแกรมที่เราจะเรียนกันนะครับ ในส่วนของภาควิชานี้เราจะเรียนวิชาเป็นภาษา C# นะครับ รูปร่างหน้าตาของโปรแกรมที่ออกมาก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ รอสักครู่ช้านิดนึง โอเคครับ นี่คือเป็น basic ก็ว่าได้ที่ไว้ใช้สำหรับเรียนกัน โอเค เดี๋ยวตามมาชั้นต่อไปครับ เป็นห้องเรียนในภาคของการเลคเชอร์ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชั้น 5 จะมาในภาคของวิชา CSC 101 นะครับ ซึ่งในภาควิชานี้เราจะเรียนในเรื่องของโปรแกรม Microsoft Access นะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ตามกันมา จะเป็นห้องนี้นะครับ ที่เป็นห้องเรียนของเราจะเป็นห้อง 501 นะครับ แต่ในชั่วโมงนี้เราคงเข้าไปในห้องไม่ได้ เพราะว่าในห้องมีการสอบกันอยู่นะครับ เลยไม่สามารถเข้าไปถ่ายในห้องได้ จึงได้แต่ถ่ายแต่ข้างนอกมาให้ ก็จะเป็นภาพของบรรยากาศในห้องเรียนนะครับ แล้วก็เป็นภาพของคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ นี่คือตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 7 นะครับ ห้อง 709 ในส่วนของวิชาเลคเชอร์ ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องจดงานของนักศึกษาในวิชาต่างๆของคณะ ITE นะครับ แล้วก็จะมาจดงานกันที่ห้องนี้ ของวิชาอาจารย์ต่างๆแต่ละท่าน